สวัสดีนะครับ ช่อง beeman thai นะครับ วันนี้จะมาทำ ทำทำอะไร ชื่อวันนี้จะมา มา มาเปลี่ยนใบเลื่อยวงเดือนเนี้ยครับ มัน มัน เล็บมันหมดนะครับเล็บเล็บมัน มันหมดเลยใช้งานมา สักกี่สองสองสามปีได้แล้วครับ แล้วก็ มันก็ถึงเวลาที่ว่าคือเล็บมันหมดเลยถึงมัน เขาตัดไม้ถึงคลองมันไม่ค่อยมีครับนี่นะครับเราใช้งานมันมาหน้าแหลกกันเลย มาเปลี่ยนนะครับนี่เพิ่งเพิ่งเพิ่งได้มาจาก เคอรี่ตะกี้เลยครับสั่งมาจาก Lazada รู้สึกจะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทนะทุกคนแต่ว่า เดี๋ยวเรามาแกะ มีมีดอะไรเลย นะครับ เดี๋ยวมาแกะ มากีตาร์ เนี่ย มากีตาร์ นะครับ แต่ว่า เนี่ยห้องลาซาด้านะทุกคนมันมัน ไม่ไม่รู้จะ <laughs> ดีขนาดไหนนะครับ สิ่งที่ได้มาก็ ใบหนึ่งอันแล้วก็แว่นรอง รูเปล่านะครับ หนึ่งอันนะครับ ร้อยยี่สิบแปดบาทนะทุกคน เดี๋ยวเรามาไปเลยครับ เปลี่ยนเปลี่ยนใบไปพร้อมๆกันครับทุกคนเดี๋ยวปรับกองนิดนึง มันก็ เล็บมันหมดนะทุกคน ตั้งแต่ซื้อมาก็ <laughs> ไม่เคยเปลี่ยนเลยทุกคน ใช้งานทำรังผึ้ง ทุกวันเลยนะครับ คือเมื่อก่อนเราก็ไม่ได้ใช้เยอะปนี้นะครับแต่ว่าพอ พอเรามาผลิตรังผึ้งค่ายเมื่อก่อนก็ทำรังผึ้งนะครับแต่ว่าไม่ได้ผลิตค่ายเลยว่า หลังจากหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยครับผลิตรังผึ้งค่ายก็ ใช้งานทุกวันเลยครับใช้ไปใส่กับโต๊ะนั่นนะที่หงายอยู่นั่นนะครับ โต๊ะที่ว่า ที่ว่า ผมประดิษฐ์ขึ้นมาเองนะครับ เนี่ยทุกคนมันไปมีไปเจเทียมเทียมติดอยู่ที่ตรงเนี้ย เดี๋ยวเป่าลมหน่อยดีกว่า นี่นะครับ แล้วก็ มันจะมีตัวล็อกใบอยู่ เนี่ย เรากดล็อกมาครับซึ่งกด ก็ขั้นมันก็จะล็อกพอดีล็อกให้ดังเก๊กเลย ซึ่งงมุน นะครับ ออกแล้วทีนี้ ลงมาครับ จะเห็นไหม ตัวนี้ตัวประกับนะครับ ไม่มันมืดยัง นะ ปลดใบออก นี่ครับออกมาแล้ว คือเล็บมันมดนะครับคน กล้องมันจะไม่เห็นคือ เล็บมันมดเลย <laughs> มันเสมอกันเลย คือพอตัดถึงมัน มันจะทำให้ไม้ฮิปนะครับ ตัวเขานี้มันจะเป็น มันจะรู้จะเรียกว่า นะครับ ตั้งแต่เห็นแล้วนะเมื่อกี้ ว่ามัน ในในนู้นมันจะบอกว่ารูนั้นยี่สิบมิลนะทุกคน นี่นะครับ มันจะเขียนว่ารูโปรยี่สิบมิลนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมัน เอามาวัดจริงๆเลยทุกคน มันเหมือนยังกรองมันก็ ประมาณถ้าว่าดูตรงนี้ก็ยี่สิบห้ามิลนะทุกคนแต่ว่าเขาให้แว่นรองมา แว่นรองตัวนี้ครับ เพื่อจะให้รูเลือดยี่สิบมิล เท่ากับตัวนี้ นะครับ แกะเลยครับ ใหม่ๆเลย คือมันเขา จะทำให้ใส่ได้ตั้งยี่สิบมิลนะก็ยี่สิบห้ามิลนะทุกคน ที่เราก็ใส่เอากราเนี่ยออกนอนนะครับในการดูส้น ว่ามันจะวนตามนี้ครับ ตัวเลื้อยมันจะกินปะเนี่ยครับ เราก็ใส่ตามรูส้น นี่ครับ ใส่เข้าไป นะครับรูมันจะนั้นนะ รูจะไม่พอดีเพราะว่ามันใหญ่ เราก็ต้องใส่แหวน มันก็ลำบากนิดนึง นี่ก็ใส่ประกับ นะครับ แล้วก็มาล็อกใบเหมือนเดิม แล้วก็ขันเข้า แค่นี้ก็เรียบร้อยทุกคน นี่ครับ ทุกคนเข้าใจนะครับ เพื่อว่าทุกคน ไม่เคยเปลี่ยนดูคลิปนี้ทุกคนจะได้เข้าใจนะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก subscribe ช่อง beeman thai ด้วยนะครับ พบกัน อี พี ต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย